ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะคะ จะไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาสะเอ่ออีกสิบนาทีสามทุ่ม รอบเที่ยวบินของเราเนี่ยขึ้นตอนเที่ยงคืนครึ่ง เราบินไปกับแอร์เอเชียนะคะวันนี้ นี่ ก็คือ เราอะให้แฟนเอารถไปจอดใช่ไหม เพราะว่าที่สนามบินตอนนี้ก็คือฝนตกหนักมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าไปจีนแล้วอะฝนจะยังตกหนักขนาดนี้ไหมนะคะ เรามารอลุ้นกัน ช่วงที่เราไปก็คือแบบพายุเข้าด้วย ทุกคนคุณชายมาแล้วนะคะ ตอนเรากำลังจะไปเช็คอินกันค่ะ อันนี้เราอยู่บนเครื่องบินกันแล้วนะคะ ที่นั่ง สามสิบสอง เอ และ สามสิบสอง บี เห็นปีกเครื่องบินนิดหน่อย
อ่า ติดกระจกเลยนะ แต่ฝนตกมองอะไรไม่เห็นเลย มืดด้วย
แค่เริ่มต้นฝนก็ตกแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูที่เซี่ยงไฮ้กันว่าจะตกไหม
ได้กระเป๋ามาแล้วนะคะ กำลังจะไปขึ้น Metro ไปจ้า ใครจองรถจองอะไรไว้ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ไปทาง
Metro นี่ไงเนี่ยเขามีป้ายบอกอยู่ Metro ลูกศรตรงไปเลย ตามทางออกแล้วก็ตรงไป นี่ Metro มาทางนี้
เดินตามป้ายเลย ไม่มีหลงหรอก
ใช่ หาป้ายที่ขึ้นว่า Metro ไว้
Metro Maglev
นี่
เราต้องไปซื้อบัตรก่อนปะ
ใช่ Metro
ใช่ปะ
ใช่แล้ว ไปซื้อบัตรก่อน
อ๋ออันนั้น maglev อะ Metro Terminal People Square ไปก่อนอ๋อ แล้วก็เจ็ด
เจ็ดหยวน
เอาเจ็ดหยวน
สองคน
ก็สองคนนะ คน
สิบสี่หยวน
เป็นสิบสี่หยวน People Square โอเคครับ แล้วเราก็ใช้ Alipay
สปอนได้นะคะ คลิปนี้ no spon นะคะ
Alipay สิบสี่หยวน เอ๊ะ
อืม สิบสี่หยวน กี่บาท เจ็ดสิบ โดยประมาณคนละสามสิบห้าบาท
แล้ว
บัตรเด้งออกมาแบบนี้เลย
จ้า
อ่า เข้าจีนทั้งต้อง declare กระเป๋าก่อน
เอาอันนี้ออก
ขึ้นรถไฟนะคะ ตอนนี้เราอยู่บน Metro กันนะคะ เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า เราจะนั่ง Metro เข้าเมืองกัน เราจะไปลงสถานี People Square
People Square
แหมเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ใช่ประมาณชั่วโมง
ไป <laughs> ว้าว เห็นเมืองจีนครั้งแรก อลังการงานสร้างมาก
อ้าว
ตึกใหญ่มาก ผู้คนตื่นเต้นอ่ะ มาจีนครั้งแรกสวยมาก
เดี๋ยวออกมาถ่ายรูปเอามาถ่ายรูป
โอ้ ยสวยอ่ะ ชอบชอบ
แค่ออกมาก็รู้สึกดีแล้ว
ดูดิเมือง เมืองก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ สะอาด
เออเออเออจริงๆ
สะอาดตามาก
ที่เดินมาก็สะอาดหมดเลยนะมันยังไม่มีอะไรที่แบบอาจจะเพราะว่ามันอยู่ในเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ ยังอยู่ใน Metro
ไม่ไม่ไม่หมายเขาเรียกว่าเป็นแบบเมืองแบบใจกลางเมืองอ่ะ
เออ
เอ่อ People Square มันอยู่ตรงกลางไง
สวยมาก
เฮ้ยเออ
First impression
ใช่เนี่ย
บันไดเลื่อนใช้ไม่ได้นะคะ ต้องยกกระเป๋าขึ้น โชคดีนะคะ ผู้ชายของเราแข็งแรงค่ะ <laughs> แข็งแรงไหมคะคุณพี่ ว้าว เมืองสวยมาก
เนี่ย
เฮ้ย เมืองสวยมากอ๋อ
โอ้เป็นถนนคนเดินเลย
สวยมากค่ะ
คือจะไม่มีรถมาเลยตรงนี้ถ้าเราจะเรียกดีๆก็ต้องเอ่อเขาเรียกอะไรนะต้องไปรับข้างหลังข้างหลังโรงแรมงานอยู่แล้วเนี่ย
คืนนี้เหรอ โรงแรมนี้เหรอ จินเจียง ว้าว
มาลูก
ไป
เราค่อยออกมาถ่ายอีกทีนะ
อ่า <laughs> โอ้ คนรอเช็คอินเต็มเลย สงสัยจะไม่ได้ห้องแล้วล่ะ โรงแรมยอดฮิตของคนไทยนะคะ <laughs> จะได้เข้าห้องพักไหม ตอนนี้กี่โมงในโชว์เวลานะ
ต้องต้อง
โชว์ โชว์ในนี้ แปดโมงสี่สิบสองนะคะ มาดูกันว่าจะได้เข้าห้องพักไหม ยังไม่ถึงเก้าโมงได้ห้องแล้วนะคะ ไวมาก
อืมไวมาก คือแบบมาตอนไหนเขาว่ามาตอนไหนก็ได้เลย
อย่าเป็นเซลล์โรงแรมไหมเนี่ยคะคุณพี่
อ่ะ เข้าไปก่อนเดี๋ยวเขา
เชียร์สุดฤทธิ์ ต้องมาดูกันว่า
แต่ฟังสายยากหน่อย
เออ ยากจริง เปิดไฟสิ แนะนำที่นี่มาก มีเตียง แล้วก็มีนี่ด้วย มีที่นั่งทำงาน ให้น้ำมาสองขวด มีชา โอเค ห้องก็จะประมาณนี้เลย แต่ว่าวิว เปิดออกไปมันไม่ได้มีอะไรนะคะ หน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ถือว่ารับได้นะ มันรู้สึกว่าอย่างน้อยก็มีหน้าต่างทำให้แบบว่า ดูไม่อึดอัด อยู่แล้วไม่อึดอัดเกินไปสำหรับ แปด วัน อันนี้เป็นห้องน้ำก็จะประมาณนี้ ห้องน้ำไม่เล็กนะเราว่าสำหรับราคา สองพัน ใครสนใจมาพักที่นี่ได้นะ ไม่ได้สปอน จินเจียงอินซีเล็กนะคะ เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้ในคลิปนะคะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงอะประมาณหกโมงกว่า
หกเกือบหกโมงห้าโมงห้าสิบ
แต่อันนี้มันเป็นเวลาไทยเราบวกยังยัง
บวกแล้วเขาบวกตลอด
ห้าโมงห้าสิบใช่ไหม โอเค ก็คือเรานอนตั้งแต่มาถึงที่พักนะคะ เก้าโมงกว่ายันห้าโมงห้าสิบ ตอนนี้ก็จะไปหาข้าวกินกัน ตอนแรกง่วงแต่ตอนนี้หิวมาก
อืม เนี่ยนะบินเด็กก็เงี้ยแหละ
เออใช่ เดี๋ยวเราจะให้ดู fit check fit check กันนะ fit check fit check เย็นนี้ ได้ไหมฮะ
เขาไม่ใส่แว่นไปเนาะเพราะว่า
อ้าวได้
เดี๋ยวให้เต็งเป็นตาไป
อ๋อถ้าใครรู้สึกอ่อมแก่แบบเราก็ไม่ควรจะ เนาะไม่ควรจะบินไฟดึกแต่ถ้าแบบ
จริงๆมันฝนมันตกด้วย
เออฝนมันตกเลยไปไหนไม่ได้ก็เลยแบบนอนนอนเพลิน
เป็นนอนต่อ
ไปเราจะออกจากห้องกันแล้วนะ ที่นี่ดีมากเลยให้เข้าพักตั้งแต่แปดโมง ที่พักก็คืออยู่ติดกับ Miniso เลย
ใช่
ปะไปทางไหน ไป
หรือจะลองไปเดินดูข้างหลังอันนี้ก่อน
สุ่มร้านน่ะเหรอ
ใช่ก็ที่แบบว่าเขาบอกว่ามีอะไรนะหลังร้านมีแต่หยิบอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
เซลหลงเปา
เป็นเออ
อ๋อ จะไปดูข้างหลังใช่ไหมไปดีไป
ใช่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปแล้วเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย
โอเค
อืม
ว้าว
แล้วเดี๋ยวค่อยนี่
คนตอนเย็นคนเยอะแล้วก็เมืองอลังการมาก หลังโรงแรมคือมี Family Mart นะคะ แล้วก็เดินไป ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเทียนจิง เทียนจิงโรด มี Family Mart แล้วก็มีลอสันด้วย นี่ นี่ก็คือหลัง อันนี้หลังโรงแรมนะ หลังโรงแรมก็คือเป็นแบบนี้เลย โรงแรมนี้คือโอเคเลยนะทุกคนแบบว่าของกินเยอะมาก แล้วก็แบบอยู่ติดกับของกินทุกอย่าง คือแบบถ้าใครหิวตอนกลางคืนก็มาลอสัน Family Mart ก็ได้ นี่ สงสัยต้องลองร้านนี้แล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวปูยอดนิยมของคนไทย ร้านชื่อ Xie san bao หรือเปล่านะ สมาชิกเพจเที่ยวเองเซี่ยงไฮ้รับไอติมฟรีหนึ่งถ้วยด้วยนี่ เราก็เข้ากลุ่มไปเลย นี่เข้าไปข้างในนะ คนไม่ค่อยเยอะมาก นั่งนู้นไหมริมๆ อันนี้เราก็สแกนเมนู สแกนเมนูกิน
นี่เลย
อ่า
เนี่ย
อ่าขึ้นมาเลย
ก็ตามนี้เลย
โอเค
เอาแหละ
มาถึงแล้วก็ต้องลอง
มันปู
ข้าวมันปู
ข้าวผัดใช่ไหมเป็นก็กินข้าวผัดมัน
ข้าวมันปู โอเค อันนี้เราขอน้ำแข็งเอานะคะ ให้มาเป็นถ้วยแบบนี้เลย เออ อ่ะ
อ่า
โอเค อันนี้เท่าไหร่นะ ร้อยยี่สิบเก้าหยวนใช่ปะ
ใช่
อ่า ข้าวเดือดปุดๆ เราสั่งอะไรมาวะ
ปูเหลืองไง
ปูเหลือง
เออมันจะเป็นแบบข้าวต้ม
ปลา
ใช่มันคือกับปูเห็นปะ
น่าจะสั่งมาผิดแล้วล่ะถ้างั้น
ก็เลยบอกว่าไม่น่าใช่ แต่มันมีแบบไข่ป
โอู้
อยู่ในนั้นนะเห็นปะ
เออ อืม อืม อันนี้อร่อยนะ ถือว่าไม่แย่ มันแบบนัวๆนะแต่ไข่ปูเยอะมาก
อืมมันนัวมันนัว
เออ ปูแบบเน้นๆ แพงปูนะคะ อืม
ทาน
ไข่ปูเน้น
ถือว่าเป็นรองท้อง
ๆ มื้อรองท้อง ฝนตกก็ต้องกินข้าวต้มเปล่า สั่งผิด ทุกคนตะกี้เราขอไอติมฟรีเขาไปนะ ติดตามเพจอะไรนะ ที่เขาบอกหน้าร้านเที่ยวเองเซี่ยงไฮ้เป็นกลุ่มได้มาหนึ่ง อีกมื้อหนึ่งคุณพี่ต้องอีกอันหนึ่งนะคะ
ได้
เป็นสอง เรามาดูว่าเขาจะเอาไอติมแบบไหนมาเสิร์ฟเรา
เก่งมากจ้า
<laughs> คุยกันไม่รู้เรื่องนี่โวชีเวกตั้งแต่มาใช้ translate ไปครั้งเดียวเองนะคะ
ขอน้ำแข็ง
ขอน้ำแข็ง
ตาตะเลขอน้ำแข็ง
นี่ทุกคนเราได้ไอติมมาแล้วนะคะ ร้านเขาจะใส่ถุงมาให้แบบนี้เลย ทุกคนตอนนี้เราก็มาเดินเล่นนะคะ แถวถนนหนานจิงโรด ข้างหลังเราก็จะเป็นตึกทางเป็นที่พักก็คือเขาเปิดไฟสวยมากตอนกลางคืน ที่นี่คือทุกอย่างแลดูแบบตึกใหญ่ ป้ายใหญ่อะไรใหญ่ไปหมดแต่ว่าคือมันสวยเป็นเมืองที่แบบสวยจริง ทุกคนต้องมานะครั้งหนึ่ง ชอบมาก แล้วก็คือจริงๆมันน่าจะอากาศร้อนนะวันนี้ที่เรามาแต่ว่าฝนมันตกไปมันก็จะให้ความเย็นๆหน่อยก็โอเคได้อยู่คนเยอะมาก
<laughs> คือคนแบบล้านคนอยู่ถนนหนานจินนะ
ลูกอมกระต่ายขาว
อ่าไป
อ๋อห้าสิบกรัมยี่สิบห้าบาท
อ่าก็ตักได้เลยถ้าจะเอาแบบไหนอันนี้จะเป็นตักนี่ไงอยากค้ารถหรือเปล่า
เออเอาไปลองชิมเนี่ย
เออเนี่ยค้ารถก็มีอย่างนี้หมดเลย
ไปลองชิมอย่างละรส
อันไหนอร่อยเดี๋ยวซื้อกลับบ้าน
เออได้มาประมาณหกสิบห้าบาทใช่ไหม
ใช่
สิบสามหยวน
แต่ตักมาแบบทุกรสชาติทุกรสชาติเลยเออ
ทุกรสชาติ คนละครึ่งคนละครึ่งอยากลอง original มันก่อนเลยอ่ะไม่เหมือนลูกอมที่เคยกินตอนเด็กอ่ะลูกอมนม
ลูกอมอะไรวะ ลูกอมนม
อืม
อ่าสรุปแล้วซื้อที่ไทยดีกว่าฮะ
เขาแบบคนของฝากชื่อดังไงเพราะว่ากระดาษมันละลายได้ด้วย
อ่า มันได้กินกระดาษไปด้วยเย่นั่นเป็นเป็นน่าเป็นไอติม
นี่น้ำอ้อยน่ากินอ่ะ
เออน้ำอ้อยน่ากินอยู่นะ
มันไม่รู้ราคาเขาไม่ติดราคาไว้เลยอ่ะ
อ๋อ พอไปนู้นก่อนไหมเดี๋ยวเราไปเดอะบันกันก่อน
ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่เดอะบันแล้วนะ หอไข่มุก แต่ว่าแบบข้างหลังก็คือเป็นตึก เป็นตึกไฟ สวยมาก เดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปให้ดูนะคะ แล้วก็นี่ เดี๋ยวจะให้ดูหอไข่มุก อยู่ฝั่งตรงข้ามไฟเลย อ่า ทุกคนฝั่งนี้ก็คือเป็นตึกที่สวยๆ เนี่ย แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นหอไข่มุก อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย สวยมาก แล้วคนก็เยอะมากด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ คนเยอะจริงๆทุกคนเราจะเข้า Miniso นะคะ ตอนแรกเดินมาคือต้องต่อแถว แต่ถ้าแบบเทคนิคก็คือดึกๆหน่อยไม่ต้องต่อแถวเลย เข้ามาได้เลย แต่ของก็อาจจะหมดนะ เดาว่าเหมือนที่ไทยแบบของมาวางทุกวันอะไรเงี้ย อุ๊ยมีแบบที่จับตุ๊กตาด้วยอ่ะ มีชั้นสองด้วย ใช่ที่นี่เขาบอกใหญ่มาก มีแต่ตุ๊กตาและน่ารักเต็มไปหมดเลย ไม่มีราคาบอกอีกแล้ว
ก็
อันนี้หรอ ไม่ใช่
นี่ไงร้อยร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้า ทำไมมันถูกกว่าในร้านนั้นน่ะ
อาจจะคนละแบบกันมั้งอันนี้อาจจะเป็นแบบว่าเขาเรียกนะโค
เกรดมินิโซอย่างเงี้ยเหรอ
เออเกรดมินิโซ โคเฉยๆแต่ไม่ใช่แบรนด์
อ่า อุ้ยดูอันนู้นน่ารักมาก คุณพี่
อ๋อ
อุ้ย มีกลิ่นหอมด้วยอ่ะ
เออว่ะ
หรือว่า
ตัวข้างล่างเนี่ยน่ารัก
อันนี้หรอ
เออ
เออ โตเบลเลอร์เลย
ก็เท่จัดอะเท่จัด
มีราคาบอกไหม ไม่มีอ่ะ
นี่ไงตรงหูเนี่ย
ไง แปดสิบเก้าเอง
แปดสิบเก้าเอง
โตเบลเลอร์เลย น่ารักมาก น่าชอบตัวข้างบนน่ะ
ไหนไอตัวข้างบนตัวนี้เหรอ
อ๋อ อ๋อ ไป
เดินไปเดินมา
工作人员，感谢您的配合。
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
เอ่อจะสี่ทุ่มแล้ว
จะสี่ทุ่มแต่ว่าคนยังเยอะอยู่ อืม คอแฮร์รี่นะคะ เฮ้ยดับเบิลดอโคตรเท่อะ
您有请，欢迎您上楼打卡，上楼选购。
เออเท่ดีว่ะ
ไอตัวที่มันกินเงินกินทองอะ
ของไอ้นั่นนะใช่ปะ
Fantastic Beasts
เออ
ดูดิขนาดป้ายยังวิบวับเลยสวยมากเลยอ่ะ
เออ
您好，欢迎光临名创优品全球首家 I P
ตัวละร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ยก็ไม่แพงอ่ะ
类店。在这里，我们将逃离忙碌的都市，减少任何不必要的损失或意外事故的发生。
อืม โซนนี้น่ารักมาก
感谢您的配合，明收祝您生活愉快。
มิตี้น้อย ตัวเล็กๆ ตัวละเจ็ดสิบห้าบาท อันนี้ตัวละสองร้อยเองเนี่ย สองร้อยห้าสิบ น่ารัก
明收祝您生活愉快。
ดูกระเปียตัวนี้น่ารัก
ให้ถ่ายตัวนี้เท่าไหร่ คิดว่าเขาจะหาราคาเจออีกไหม
เขาว่าน่าจะประมาณ
เก้าสิบเก้าเอง
欢迎在卖场内文明
เก้าสิบเก้าเองเหรอ
ใช่ปะ
温馨的购物环境，请勿在挑选商品时，请勿
ใช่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 
ห้าร้อย
将幻灯开开，请勿在店内吸烟饮食。
เก้าสิบเก้าคือห้าร้อย
如有需要帮助，请咨询店内工作人员。
แต่มันน่ารักนะ ป่ะ